สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่สปอยหนัง Pacific Rim สมรภูมิมืดซีซั่นสองนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ชมซีซั่นหนึ่งแนะนำให้ชมซีซั่นหนึ่งกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้นะครับสามารถหาชมตัวเต็มแบบละเอียดได้ในแอปพลิเคชัน Netflix นะครับสำหรับการเดินทางของหุ่น Atlas Destroyer นั้นจะสิ้นสุดยังไงถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังกันได้เลยครับ ในฉากแรกจะได้พบกับเอลลี่ซึ่งกำลังหาทางช่วยเด็กน้อยที่กลายร่างเป็นไคจูอยู่ส่วนเทเลอร์เองต้องการที่จะให้เอลลี่นั้นทิ้งเด็กน้อยเอาไว้ที่นี่และพวกเรารีบหนีไปจากสถานการณ์ตรงนี้ให้เร็วที่สุดส่วนไคจูเด็กน้อยเมื่อได้สบสายตากับเอลลี่ทำให้ความทรงจำนั้นผุดขึ้นมาในสมองและร่างกายของเขานั้นก็ได้กลับกลายร่างเป็นมนุษย์เหมือนเดิมหลังจากที่กลับเป็นมนุษย์แล้วก็ยังทิ้งร่องรอยของไคจูไว้ที่ตาข้างขวาแต่ทันใดนั่นเองก็มีเสียงของสัตว์ร้ายดังขึ้นและในช่วงที่สองพี่น้องนั้นเผลอเด็กน้อยก็หายตัวไปซะแล้วจากนั้นทั้งสองพี่น้องก็ได้ออกตามหาเด็กน้อยทันทีแต่เด็กน้อยนั้นได้เข้าไปในซอกตึกและได้เจอกับสัตว์ประหลาดนักล่าเจ้าตัวนี้นั้นเป็นไคจูนักล่าขนาดเล็กที่มีชื่อว่าริปเปอร์เด็กน้อยนั้นได้เปิดฉากจู่โจมก่อนจัดการตัวที่หนึ่งและตัวที่สองได้อย่างง่ายดายทันใดนั้นเองกลุ่มซิสเตอร์ในชุดสีดำคาดแดงก็ปรากฏตัวขึ้นหนึ่งในซิสเตอร์ปีศาจนั้นได้เปิดกล่องออกมาด้านในกล่องนั้นมีลักษณะสิ่งมีชีวิตคล้ายกับแมงมุมมันได้กระโดดเกาะใส่ที่หน้าอกของเด็กน้อยทันทีในขณะที่สองพี่น้องกำลังตามตัวเด็กน้อยอยู่และใกล้จะมาถึงแล้วซิสเตอร์นั้นได้ล่าถอยไปและให้สัตว์ประหลาดนักล่านั้นเข้าจัดการแทนในขณะเดียวกันเด็กน้อยก็ทนเจ็บและฝืนจัดการกับเจ้าสัตว์ประหลาดนั้นจนได้เพราะกลัวว่าสัตว์ประหลาดนี้จะไปเจอเข้ากับพวกสองพี่น้อง เมื่อเอลลี่มาถึงเธอก็ต้องตกใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าทั้งสองพี่น้องนั้นพยายามจะดึงแมงมุมตัวนี้ออกจากหน้าอกของเด็กน้อยทั้งสองพี่น้องนั้นพยายามดึงแมงมุมเท่าไหร่ก็ไม่ออกจึงไปขอให้เมย์ช่วยเมย์ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากแค่ใช้ปืนเป่าเจ้าแมงมุมตัวนั้นก็กระเด็นหายไปทันทีแต่สภาพอาการของเด็กน้อยนั้นก็กำลังย่ำแย่อย่างเห็นได้ชัด เมย์จึงพูดขึ้นมาว่ามีอยู่สถานที่หนึ่งซึ่งมีตาแก่สติไม่ดีที่คอยดูแลพวกไคจูอยู่ที่นั่นอาจจะช่วยได้ ในขณะที่เชนเองนั้นก็กำลังสะกดรอยตามและตามล่าพวกเมย์อยู่เชนบอกกับลูกน้องว่าเขาต้องการเพียงเยเกอร์เท่านั้นและแล้วสถานที่ที่สองพี่น้องนั้นต้องการจะเดินทางไปเพื่อพาเด็กน้อยนั้นไปรักษาที่นั่นมีชื่อว่าหุบเขาเนเวอร์เนเวอร์ซึ่งมีตาแก่ที่คอยรักษาพวกไคจูอยู่ที่นั่นเมื่อไปถึงที่นั่นก็เจออุปสรรคทันทีเพราะที่นั่นนั้นเป็นรังของไคจูซึ่งมีไคจูอยู่เป็นจำนวนมากยังไม่ทันได้ตัดสินอะไรหุ่นแอตลาสก็ถูกเล่นงานจนตกไปในรังของไคจูแต่ก่อนที่หุ่นยนต์แอตลาสจะถูกลุมกินโต๊ะชายคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นชายคนนี้ได้โปรยเหยื่อล่อให้เหล่าไคจูนั้นถอยห่างออกไปจากที่นี่ และนี่เองคือตาแก่ที่เมย์จะพามาหา เขาคนนี้เป็นผู้ดูแลและให้อาหารไคจูอยู่ที่นี่ ยิปแมนนั้นมีความเชื่อว่า เขานั้นมีความรักให้กับสัตว์ประหลาดและสามารถควบคุมพวกมันได้ และหลังจากนั้นเขาก็เข้าไปดูอาการของเด็กน้อย เขาสรุปอาการทั้งหมดได้ว่า เจ้าสิ่งที่เกาะอยู่ที่หน้าอกก่อนหน้านี้นั้น น่าจะเป็นเห็บไคจูสายพันธุ์ไฮบริด และเขายังเล่าต่ออีกว่า มีแต่พวกซิสเตอร์ปีศาจเท่านั้นแหละที่ชอบใช้เห็บชนิดนี้ ขณะที่ยิปแมนเล่าเรื่องอยู่นั้น เหล่าพวกซิสเตอร์ทั้งสามคนก็ได้ลุยเข้ามาฆ่าไคจู ในส่วนที่ยิปแมนนั้นเลี้ยงเอาไว้ เหล่าไคจูที่ยิปแมนเลี้ยงไว้นั้น เริ่มที่จะมีอาการตกใจ และบางตัวเริ่มที่จะอาละวาด ส่วนเจ้าตัวใหญ่นั้นได้ตกใจและเงยหน้าขึ้นมา ยิปแมนนั้นได้รีบเดินเข้าไปปลอบ แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เจ้านั่นนั้นได้งับยิปแมนเข้าเต็มเปา จากนั้นก็กลืนยิปแมนนั้นลงท้อง ท่ามกลางความตกใจ พวกของพระเอกนั้นก็กำลังพาเด็กน้อยหนีออกมาจากที่นั่น ในขณะที่หนีออกมาเมย์ก็บ่นพึมพำว่า ตาแก่โง่เอ้ย จริงๆมันสนแค่อาหารเท่านั้นแหละ และในขณะที่หนีตายกันแบบชุลมุนแบบหืดขึ้นคอ ทั้งหมดก็พากันหนีจนไปขึ้นแอตลาสได้ ในขณะที่ทั้งหมดนั้นกำลังจะพาหุ่นยนต์หนีออกจากที่นั่น เหล่าไคจูที่เข้าประชิดเข้ามาเรื่อยๆ ก็เข้ามาจากด้านหลังและด้านหน้าพร้อมกัน ในขณะที่ทั้งหมดนั้นกำลังแย่ เอ ไอ ของหุ่นแอตลาสนั้นก็แนะนำให้เข้าไปหลบในซอกหินทางซ้ายก่อน เมื่อเข้ามาในทางเดินซอกหิน เหล่าไคจูนั้นก็ไม่มีตัวไหนตามมาอีกเลย ทำให้เมนั้นรู้สึกแปลกใจมาก เมื่อส่องไฟดูที่ด้านหน้า ทั้งหมดก็ต้องพบว่าสองข้างทางของซอกหินนั้นมีแต่ซากของเยเกอร์นั้นเต็มไปหมด และมีกองไฟอยู่ตรงด้านหน้า ในกองไฟนั้นจะเขียนว่าให้ส่งเด็กมา ในที่สุดแล้วทั้งหมดก็ตัดสินใจที่จะวิ่งฝ่ากองไฟนั้นไป เมนั้นเริ่มที่จะเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดแล้ว เธอบอกว่าพวกไคจูทั้งหลายนั้นได้ต้อนให้พวกเราเข้ามาที่นี่ นี่คือเขตการปกครองของซิสเตอร์ปีศาจ และพวกเธอนั้นต้องการตัวเด็กมาก จากนั้นหุ่นแอตลาสก็โดนเล่นงาน โดยสองแขนของเยเกอร์นั้นได้โดนตัดท่อส่งพลังงานออกไป ทำให้แขนขยับไม่ได้ ในระหว่างที่ทั้งหมดกำลังทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องส่งตัวเด็กให้กับซิสเตอร์ปีศาจ เทเลอร์ก็พูดว่าพวกเราอาจจะไม่ได้นอนมาหลายวันทำให้อ่อนเพลีย เพราะฉะนั้นพวกเธอแยกกันไปนอนก่อน เดี๋ยวฉันไปซ่อมหุ่นเสร็จจะเรียก และจะรีบออกไปจากที่นี่ทันที หลังจากที่ซ่อมหุ่นเสร็จ เทเลอร์ก็ได้พบกับซิสเตอร์ปีศาจอีกครั้ง โดยเทเลอร์ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะนำเด็กไปมอบให้กับซิสเตอร์ปีศาจเพื่อที่คนทั้งหมดจะได้ออกไปจากที่นี่อย่างปลอดภัย ก่อนที่จะส่งเด็กให้กับซิสเตอร์ปีศาจ เทเลอร์ได้จับมือเด็กน้อยไว้ และเขาก็สารภาพว่าตัวเขาเองก็รู้สึกผิดเช่นกัน แต่ถ้าเขาไม่ทำอย่างนี้ พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะออกไปจากดินแดนแห่งนี้ได้ เมื่อตื่นขึ้นมาทั้งเมย์และเอลลี่ก็เดาสถานการณ์ออก ส่วนเอลลี่นั้นโวยวายใหญ่โต เพราะคิดว่าเทเลอร์นั้นเห็นแก่ตัวเป็นอย่างมากที่ทิ้งเด็กน้อยเอาไว้ที่นี่ แต่ความหวังที่จะออกไปจากดินแดนแห่งนี้ก็เป็นไปไม่ได้ แอตลาสนั้นได้ถูกจู่โจมอย่างหนัก โดยไคจูทั้งสองตัวที่เข้ามาขนาบข้าง ส่วนเจ้าไคจูทั้งสองตัวนั้นเข้าจู่โจมตามคำสั่งของเหล่าซิสเตอร์ แต่ทันใดนั้นเองเชนก็ตามมาถึงที่เกิดเหตุ เชนนั้นได้จัดการกับเหล่าซิสเตอร์ทั้งสองคนเป็นที่เรียบร้อย และได้ใช้ไฟฟ้าช็อตซิสเตอร์อีกคนจนล้มลง สำหรับการกระทำของเชนในครั้งนี้ ส่งผลให้ไคจูนั้นหยุดการต่อสู้ ทำให้หุ่นแอตลาสนั้นรอดตายมาได้ จากนั้นพวกเมย์ทั้งหมดก็ลงมาเจรจากับเชนอีกครั้ง เชนบอกว่าอย่าเพิ่งโวยวาย ให้ดูก่อนว่าฉันจับใครมาได้ เมื่อซิสเตอร์ปีศาจเงยหน้าขึ้นมา ทั้งเอลลี่และเทเลอร์ก็ต้องตกใจ เพราะว่านี่คือแม่ของเด็กทั้งสองนั่นเอง เธอนั้นเป็นนักขับเยเกอร์ มีชื่อว่าบรีนาตอนนี้เธอนั้นไม่สามารถจะควบคุมตัวเองได้ และไม่สามารถจะจำลูกๆทั้งสองของเธอได้เลย เชนบอกว่ามีวิธีการที่จะพาเธอกลับมา โดยต้องใช้วิธีการ drift คือการเข้าขับหุ่นเยเกอร์ เป็นการเชื่อมสมองเข้าหากันนั่นเอง เชนจะเข้าไปหาตัวตนที่แท้จริงของเธอด้านในเอง จากนั้นเมย์ก็พูดขึ้นมาว่าไม่มีหรอกใช่ไหมของฟรีน่ะ เชนก็ยิ้มยิ้มและเดินเข้าไปในตัวหุ่น ตัดมาที่ฝั่งเด็กน้อย หลังจากที่ถูกเหล่าซิสเตอร์จับไปแล้ว เขานั้นกำลังจะถูกล้างความจำโดยราชนีของเหล่าซิสเตอร์ เธอนั้นต้องการที่จะนำเลือดของไคจูใส่เข้าไปในตัวเด็กน้อยอีกครั้ง โดยวิธีการนี้จะใช้เลือดของเหล่าสาวกรวมกับเลือดของเธอ ที่มีลักษณะเหมือนเลือดของไคจู ใส่ลงไปในตัวของเด็กน้อย โดยต้องการที่จะล้างความทรงจำเกี่ยวกับเอลี่ทั้งหมด และจะให้เด็กน้อยตื่นขึ้นมาในฐานะเด็กที่เป็นผู้นำของเหล่าซิสเตอร์ ตัดมาที่เหตุการณ์บีน่าและเชนที่กำลังเชื่อมสมองเข้าหากัน บีน่านั้นยังไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ หลังจากการเชื่อมสมองเสร็จเรียบร้อย เชนก็เดินอยู่ท่ามกลางความทรงจำของบีน่า ในขณะที่เชนกำลังตามหาความทรงจำที่เหลือของบรีน่าอยู่นั้น เขาเองก็ต้องหนีตายไปด้วย เพราะด้านในนั้นจะมีตัวที่ทำลายสิ่งแปลกปลอมอยู่ที่ด้านใน แต่ไม่ว่าจะตามยังไงหรือจะเป็นห้วงความทรงจำไหน เชนก็ไม่เจอตัวตนที่แท้จริงของบรีน่าเลย ขณะที่ยังโดนไล่ล่าอยู่นั้น เชนก็ได้รับความช่วยเหลือจากความทรงจำของเทเลอร์ ทำให้สามารถทะลุเข้าไปสู่ห้องที่เก็บความทรงจำที่แท้จริงของบรีน่าได้ บีน่าบอกว่ามีแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นที่เจ้าปีศาจด้านนอกไม่สามารถที่จะคุกคามเธอได้ แต่เชนบอกว่าเราต้องรีบไปกันแล้ว จากนั้นทั้งเชนและบีน่าก็เตรียมวิ่งออกไปสู่ด้านนอก ในขณะที่ทั้งสองนั้นมาถึงจุดทางตัน เชนก็ได้ตัดสินใจยกตัวบรีน่าขึ้น และโยนเธอขึ้นไปที่ประตูทำให้เธอสามารถหลุดจากการควบคุมของความทรงจำปีศาจนี้ได้ แต่สำหรับเชนแล้วเขาไม่สามารถจะออกไปจากที่นี่ได้ เขาได้โดนความทรงจำปีศาจนั้นกลืนกินไปแล้ว บรีน่านั้นเธอได้สติฟื้นคืนมาอีกครั้ง ในขณะเดียวกันเชนนั้นก็ได้เสียชีวิตลง เพราะว่าร่างจิตได้ตายไปแล้ว ร่างกายจึงตายไปด้วยทำให้เมย์นั้นรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ถึงแม้เธอจะเกลียดเชนมาก แต่เชนก็เป็นคนเลี้ยงดูเธอมาตั้งแต่เด็ก ในขณะที่พิธีถ่ายเลือดกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เด็กน้อยนั้นได้ส่งกระแสจิตไปหาเอเปก เอเปกนั้นคือเซลล์ของไคจูที่รวมร่างเข้ากับซากหุ่นของเยเกอร์ ทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตใหม่ที่ชื่อว่าเอเปก ตอนนี้มันกำลังเดินทางมาหาเด็กน้อยแล้ว เมย์นั้นได้รับกุญแจความทรงจำซึ่งเก็บตัวตนของเธอในวัยเด็กเอาไว้ โดยเชนไม่ได้ทำลายทิ้ง เจ้าสไปเดอร์ลูกน้องของเชนบอกว่านี่เป็นสิ่งที่เชนฝากเอาไว้ว่ายังไงก็ต้องให้เมย์ให้ได้ ถึงแม้เมย์จะเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เธอก็ไม่คิดที่จะกลับไปกองทัพของเชนอีก เธอนั้นตั้งใจจะเดินทางไปกับสองพี่น้องนี้ เมื่อบรีน่าฟื้นสติขึ้นมา เธอนั้นดีใจมากที่ได้พบกับลูกๆของเธออีกครั้ง โดยคิดว่าลูกของเธอน่าจะตายไปแล้ว จากนั้นเอลลี่นั้นก็ตั้งใจจะต่อว่าเทเลอร์เกี่ยวกับเรื่องเด็กน้อย ในที่สุดทั้งกลุ่มก็ตัดสินใจว่ายังไงก็ต้องไปช่วยเด็กน้อยก่อน ก่อนที่จะออกไปจากสมรภูมิมืดแห่งนี้ เอเปกนั้นกำลังรีบเดินทางไปช่วยเด็กน้อย มันก็ผ่านมาในจุดที่ตั้งกองทัพของเชน ถึงแม้มันจะถูกโจมตีมันก็ยังไม่สามารถที่จะต่อโต้กลับได้ เพราะว่าในขณะนี้สิ่งเดียวที่สำคัญสำหรับมันคือเด็กน้อย ในฉากนี้จะได้เห็นว่ากองทัพของเชนเองก็เริ่มที่จะไม่สามัคคีกันแล้ว เมื่อรู้ว่าเชนตายไปสำหรับตอนนี้เอเปกถ้าไม่รีบไปช่วยเด็กน้อย คาดว่าคงจะถล่มกองทัพของเชนจนราบ เมนั้นไม่ค่อยเห็นด้วยกับแผนการนี้สักเท่าไหร่ เธอดูค่อนข้างจะกลัวเหล่าซิสเตอร์เป็นอย่างมาก ในขณะที่ซิสเตอร์กำลังถ่ายเลือดของเด็กน้อยอยู่ บีร่าก็บอกว่าเธอนั้นต้องการที่จะเข้าไปด้านในโดยเธอจะปลอมตัวเข้าไปเอง แต่ทันทีที่เข้าไปด้านในนั้น บรีร่านั้นได้ถูกสะกดจิตอีกครั้ง เธอนั้นได้รับมีดจากราชินีของเหล่าซิสเตอร์ ให้กลับไปฆ่าผู้บุกรุกให้หมด ในขณะเดียวกันเมนั้นก็ปลอมตัวเป็นซิสเตอร์มาอยู่ที่แท่นพิธีแล้ว ส่วนบรีร่านั้นเธอได้นำมีดไปแทงเทเลอร์ และเธอบอกว่าให้พวกลูกของเธอนั้นกระโดดลงไปที่บ่อไคจู แต่บรีร่าก็ได้สติขึ้นมาอีกครั้งเพราะเสียงของลูกสาวเธอ เป็นเวลาเดียวกันกับที่เมนั้นได้ขโมยเด็กน้อยออกมาจากพิธีได้ ทั้งหมดได้หนีไปขึ้นหุ่นแอตลาส ส่วนบีล่าเธอบอกว่าเธอจะอยู่สกัดเจ้าไคจูริปเปอร์ตัวนี้เอง ในการต่อสู้นั้นบรีล่าสามารถจัดการกับเจ้าไคจูริปเปอร์ได้จำนวนสองตัว แต่เธอเองนั้นก็ถูกเล่นงานจนบาดเจ็บสาหัส ในที่สุดแล้วทั้งหมดก็ได้กลับขึ้นไปในหุ่นแอตลาสอีกครั้ง ในขณะที่หุ่นแอตลาสกำลังหนีจากพื้นที่นี้ มิล่านั้นเธอก็ได้ไปนั่งพักอยู่ที่ด้านข้าง ส่วนเด็กน้อยนั้นก็ยังไม่ได้สติและยังไม่ฟื้นขึ้นมาในขณะที่หุ่นแอตลาสกำลังเดินทางอยู่นั้น พวกเทเลอร์นั้นก็มีท่าทีเหนื่อย เด็กน้อยนั้นได้ฟื้นคืนสติขึ้นมา และเขาได้ยิ้มให้กับเอลลี่ แสดงว่ายังไม่ถูกครอบงำจิตใจ จากนั้นพวกเทเลอร์ก็เดินทางไปอีกสักพัก ได้เห็นฐานซิดนีย์ที่อยู่ที่ด้านหน้า เมื่อไปถึงฐานซิดนีย์ บิล่าก็บอกว่าพวกเรารอดแล้ว เธอนั้นได้ไปคุยกับนายพลที่อยู่ที่ฐานนั้น เขาดีใจมากที่เธอยังรอดชีวิตอยู่ ส่วนสามีของเธอก็วิ่งมาหาพวกเด็กๆ พร้อมกับกอดกันกลม ทั้งหมดดีใจมากที่สามารถรอดชีวิตออกมาจากสมรภูมิมืดได้ ในขณะที่เธอกำลังมีความสุขอยู่นั้น บรีล่าก็เหมือนได้ยินเสียงเตือนอะไรสักอย่าง ส่วนเอลลี่ก็บอกว่าแม่ไม่ต้องสนใจหรอกค่ะ แม่อยู่กับความสุขตรงหน้าก็พอ ในความเป็นจริงแล้วบีล่านั้นเธอกำลังจะเสียชีวิต เพราะบาดเจ็บสาหัสจากการต่อสู้กับเหล่าริปเปอร์ เอลลี่นั้นได้ drip เข้าไปในสมองของแม่เธอ และได้สร้างความทรงจำเกี่ยวกับความสุขสุดท้ายให้กับบีล่า ทำให้บีล่านั้นจากไปอย่างสงบ สองพี่น้องนั้นเสียใจมากจากการจากไปของบีล่าผู้เป็นแม่ ทั้งๆที่ทั้งสองพี่น้องนั้นไม่ได้เจอแม่มาตั้งหลายปี แต่ก็ต้องมาเสียแม่ไปอีก ทั้งหมดนั้นจำเป็นจะต้องฝังร่างของทั้งเชนและแม่เอาไว้ที่นี่ และนำหุ่นแอตลาสนั้นเตรียมที่จะเดินทางต่อไป เหล่าซิสเตอร์นั้นได้มาชุมนุมกันที่นี่ และทำการสวดภาวนาเรียกผู้นำของเหล่าไคจูให้ตื่นขึ้น เมื่อเริ่มสวดภาวนาเด็กน้อยนั้นก็ได้ตื่นขึ้น เขารู้ว่าตัวเองนั้นกำลังจะกลายร่างเป็นไคจู เด็กน้อยจึงออกไปจากหุ่นแอตลาสและกระโดดลงไปที่พื้น เด็กน้อยของเรานั้นได้กลายร่างเป็นไคจูผู้บ้าคลั่ง ตามคำสวดของซิสเตอร์ที่อยู่ที่ด้านล่าง เด็กน้อยนั้นได้เข้าจู่โจมแอตลาสทันที ในเวลาเดียวกันนั้นเทเลอร์ก็ไม่สามารถที่จะจู่โจมเด็กน้อยได้ โดยเอลลี่ได้คอยห้ามไว้ เพราะว่าไม่อยากที่จะทำร้ายเด็กน้อย แต่สิ่งที่มาช่วยพวกเทเลอร์ไว้ก็คือเอเพ็กนั่นเอง เอเพ็กนั้นได้เดินทางมาจนถึงที่นี่แล้ว เขาได้พยายามอัดความทรงจำดั้งเดิมของเด็กน้อยนั้น ผ่านทางตาด้วยการยิงลำแสงเข้าไปโดยตรง ทำให้เด็กน้อยนั้นเริ่มที่จะจำเอลลี่ได้ ด้วยคำสวดของเหล่าซิสเตอร์ทำให้เด็กน้อยนั้นยิ่งบ้าคลั่งยิ่งกว่าเดิม เขาได้จู่โจมไปที่หน้าของเอเปกแบบเต็มแรง ทำให้เอเปกนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส แอตลาสนั้นได้โผล่เข้ามาพอดี และได้มาจับเด็กน้อยเอาไว้ไม่ให้ดิ้น จากนั้นเอเปกก็ได้บุกจู่โจมเข้าสแกนที่ลูกตาอีกครั้ง ในการสแกนครั้งนี้สามารถขุดความทรงจำกลับมาได้ทั้งหมด ทำให้เด็กน้อยนั้นได้สติขึ้นมาและหยุดที่จะคลุ้มคลั่ง แต่ในขณะเดียวกันเอเปกนั้นก็หมดสภาพการต่อสู้ ตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเอเปกนั้นได้ตายลงหรือเปล่า เด็กน้อยนั้นรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่ทำร้ายเอเปกลงไป จากนั้นเทเลอร์ได้สแกนเห็นเหล่าซิสเตอร์ที่ยืนอยู่ที่ด้านข้าง เขาได้บอกกับเด็กน้อยว่า พวกเราคงต้องรีบหนีออกจากที่นี่ก่อนแล้ว ก่อนที่จะมีไคจูฝูงใหญ่บุกกระหน่ำเข้ามา เด็กน้อยนั้นจำเป็นต้องทิ้งร่างเอเปกเอาไว้ที่นี่ ในขณะเดียวกันซิสเตอร์นั้นก็ประกาศแตรดังลั่น ทำให้เหล่าไคจูทั้งหมดเริ่มที่จะบุกทะลวงมาที่นี่อีกครั้ง ในที่สุดทั้งหมดก็ได้ตัดสินใจว่าจะต้องใช้เวลาเดินทางรวดเดียวให้ถึงฐานซิดนีย์เลย ทั้งหมดน่าจะใช้เวลาประมาณ สิบเจ็ด ชั่วโมง เมื่อแอตลาสและเด็กน้อยจากไป ราชินีของเหล่าซิสเตอร์ก็เผยร่างจริงให้เห็น เขานั้นจำเป็นจะต้องจับเจ้าเด็กน้อยนั้นกลับมาให้ได้ และเตรียมตัวที่จะสู้ศึกสุดท้ายกับแอตลาสด้วย แอตลาสนั้นได้วิ่งแบบไม่พัก ในขณะเดียวกันพวกไคจูนั้นก็ไล่หลังเข้ามาติดๆ ตอนนี้เซ็นเซอร์ระยะไกลของแอตลาสนั้นเสีย ทำให้เมนั้นต้องคอยระวังหลังให้ แอตลาสนั้นได้กำจัดเหล่าปีศาจไปหลายตัว ทำให้ซิสเตอร์นั้นเริ่มจะคิดแล้วว่าการจะได้ตัวเด็กน้อยคืนคงต้องใช้ของใหญ่กว่านี้ จากนั้นเหล่าซิสเตอร์ก็หยิบแตรขึ้นมาและเป่าอีกครั้ง ในการเป่าครั้งนี้จะเป็นการเรียกไคจูระดับหกให้เข้ามาร่วมต่อสู้ด้วย ฝั่งแอตลาสนั้นได้พยายามเต็มที่จนเข้าไปในระยะการติดต่อกับฐานซิดนีย์ เขานั้นได้แจ้งความประสงค์ว่าต้องการที่จะไปหลบในฐานซิดนีย์ เขานั้นมีไคจูเด็กมาด้วย แต่ไม่เป็นอันตราย นายพลของฐานซิดนีย์คิดว่าน่าจะเป็นกับดักแน่ จึงสั่งให้ทหารลาดตระเวนนั้นไปสกัดไว้ที่ด้านหน้า เหล่าทหารลาดตระเวนนั้นได้ยิง missile ออกมาเป็นจำนวนมาก เป้าหมายของ missile นั้นได้จัดการกับผู้บุกรุกทั้งหมด ไม่เว้นแม้แต่แอตลาสด้วย ส่วนเด็กน้อยนั้นก็ได้โดน missile เล่นงานจนหมอบไป ทันใดนั้นเอง เสียงคำรามกึกก้องก็ดังมาจากที่ด้านหลัง ไคจูระดับหกนั้นได้มาถึงที่นี่แล้ว ขนาดลำตัวของมันนั้นใหญ่มาก แอตลาสนั้นไม่สามารถที่จะต่อกรได้แน่ ในขณะเดียวกันเทเลอร์ก็ไม่รู้จะทำยังไง เขาได้แจ้งไปทางศูนย์ว่าเขาคือลูกของเรนเจอร์บรีน่า อย่าเพิ่งจู่โจมเขา แต่ยังพูดไม่ทันจบ ไคจูระดับหกนั้นก็พุ่งจู่โจมแอตลาสอีกครั้ง เมื่อนายพลได้ยินดังนั้นก็ให้หยุดการโจมตีไว้ก่อน ส่วนพวกซิสเตอร์เองก็แย่เหมือนกัน พวกเขาทั้งหมดนั้นได้ถูก missile ถล่มจนตายไปเป็นจำนวนมาก จนทำให้ราชินีของเหล่าซิสเตอร์นั้นต้องเผยหน้าจริงออกมา ไคจูระดับหกนั้นก็ยังจู่โจมหุ่นแอตลาสจนหมดสภาพการต่อสู้ ในขณะเดียวกันเมนั้นก็ไปเจอเด็กน้อยที่คืนร่างเป็นมนุษย์แล้ว ในขณะที่จะนำตัวเด็กน้อยกลับมา ราชนีของเหล่าซิสเตอร์ก็ปรากฏตัวขึ้น เธอได้สั่งริปเปอร์ที่เป็นหมาล่าเนื้อของเธอให้เข้าไปจู่โจมเมก่อน เมนั้นได้จัดการเจ้าหมาล่าเนื้ออย่างง่ายดาย พอเมนั้นหันกลับมาทั้งเด็กทั้งราชนีของเหล่าซิสเตอร์ก็หายไปจากตรงนั้นแล้ว ในขณะที่ได้ลักพาตัวเด็กน้อยนั้น เด็กน้อยนั้นก็ได้ดิ้นหลุด ราชนีได้อธิบายให้เด็กน้อยฟังว่าเขาคือราชาแห่งเหล่าไคจู แต่เด็กน้อยนั้นไม่ได้ฟังราชินีเลย เขานั้นได้ใช้มือจ้วงเข้าไปที่อกของราชินีจนทำให้เธอนั้นตายลง ไคจูระดับหกนั้นได้ทำการซ้อมแอตลาสอย่างเมามัน โดยมันได้ดึงแขนของแอตลาสจนขาด จากนั้นก็ทำให้แอตลาสหมดสภาพการต่อสู้ โลอาเธอนั้นเป็น เอ ไอ ของหุ่นแอตลาส เธอต้องการที่จะระเบิดตัวเอง โดยได้ส่งเด็กทั้งสองไปที่ช่องดีดตัว แต่ก่อนที่จะดีดตัวนั้นเธอได้กล่าวขอบคุณทั้งเอลลี่และเทเลอร์เป็นอย่างมาก เมื่อดีดตัวเสร็จแอตลาสก็ได้ทำการระเบิดตัวเองอย่างรุนแรง ผลของแรงระเบิดนั้นได้ทำให้ไคจูระดับหกนั้นหายไปทันที เมื่อแรงระเบิดสงบลง ทั้งสองนักขับได้มาดูซากของแอตลาสเดสทรอยเยอร์เป็นครั้งสุดท้าย พวกเขานั้นรู้สึกขอบคุณแอตลาสเป็นอย่างมาก รวมทั้งเมย์และเด็กน้อยก็รอดตายมาด้วยเช่นกัน ในขณะเดียวกันนั้นเองเครื่องบินช่วยเหลือก็มาถึง นายพลนั้นได้ประกาศต้อนรับ เขาบอกว่าดีใจมากที่รอดมาจากสมรภูมิมืดด้วยตัวเองได้ ในขณะนั้นเองพ่อของเด็กทั้งสองก็มาถึงที่นั่น เขานั้นได้เข้าไปกอดลูกของตัวเอง และบอกว่าตั้งแต่พ่อมาถึงที่นี่ กองทัพก็ห้ามใครเข้าไปในสมรภูมิมืดอีกเลย จากนั้นทั้งหมดก็ไปจัดงานศพให้กับบรีน่า พ่อของเด็กทั้งสองนั้นก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก จากการจากไปของภรรยาตัวเอง แต่ก็ยังดีที่ลูกทั้งสองของเขาสามารถรอดตายมาได้ ในฉากต่อไปจะเล่าไปถึงเด็กน้อย ซึ่งนายพลบอกว่าได้พบเจอเด็กน้อยที่ทะเลทราย แต่มีความจำเป็นที่ต้องทิ้งเด็กน้อยเอาไว้ที่นั่นก่อนที่จะย้ายมาฐานซิดนีย์ เด็กน้อยคนนี้น่าจะเป็นอาวุธมนุษย์นั่นเอง แต่เอลลี่ได้พูดกลับไปว่าเขาคือครอบครัวค่ะ ไม่ใช่อาวุธหรอก และในที่สุดสปอยหนัง Pacific Rim สมรภูมิมืดซีซั่นสองก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ สำหรับในซีซั่นสอง ส่วนตัวผมเองคิดว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยครับ ทั้งฉากการต่อสู้และไคจูตัวใหม่ๆ ก็มีให้ได้เห็นกันนะครับ ส่วนซีซั่นสามนั้นจะมีไหมจะมาไหมยังไงก็ต้องคอยดูกันอีกทีครับ สามารถติดตามตัวเต็มได้ในแอปพลิเคชัน Netflix นะครับ และก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเพิ่มพลังให้กับทางช่องด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ